ENHYPEN Episode ภูมิใจเสนอ กองถ่ายแจ็คเก็ต Memorabilia Dark Moon ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK พี่เจเริ่มถ่ายคนแรก
สวัสดีครับ ผมเจนะครับ ที่นี่คือกองถ่ายแจ็คเก็ตอัลบั้ม Dark Moon ครับ อัลบั้ม Dark Moon เนี่ยเป็นอัลบั้มใหม่พิเศษของพวกเรา ENHYPEN ครับ
พี่เจกำลังถ่ายแบบเป็นสายลับ
การถ่ายทำในวันนี้ก็มา fighting กันนะครับ
วันนี้ผมใส่สูทครับ คือวันนี้ผมถ่ายกันภายใต้คอนเซปต์สายลับ แล้วชุดถูกใจผมมากเลยครับ ผมอยากลองใส่สูทแบบชุด 3 piece แบบนี้มานานแล้วล่ะครับ
แล้วพี่เจก็ได้ใส่จริง ๆ
โอ้โห ชุดที่ผมใส่นั้นออกมาดีมากเลยครับ โอ้เยี่ยมไปเลย
โอเคนับ3นะครับ
และแล้วการถ่ายแบบสไตล์สายลับของพี่เจคนั้นก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราไปดูการถ่ายแบบสไตล์ของพี่ซองฮุนกันบ้างครับ
สวัสดีครับ ผมซองฮุนนะครับ วันนี้ผมมาเป็นสายลับในร่างของนักบัลเล่ต์ครับ ผมจะบอกว่าสายลับที่ผมเป็นนั่นนะเป็นอาชีพหลัก ส่วนนักบัลเล่ต์ที่ทุกคนเห็นนั่นจะเป็นแค่อาชีพบังหน้าสายลับเพื่อซ่อนตนเองครับ
พี่ซองฮุนถ่ายแบบสายลับเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเป็นการถ่าย unit รวมของพี่ซองฮุน พี่เจคและพี่เจ พวกเขารวบรวมพลังกันแปลงร่างเป็น unit Dark Moon โอ้ยพี่ชอบมาก โอ้ยลุคนี้แหละ ลุคนี้เลย พี่เจรู้สึกจั๊กจี้นิดๆที่มือของเขา
มันจักรจีอะจักรจี อะไรเนี่ยจักรจีจังเลยอะฮะนี่
พี่เจคและพี่เจเดินชมฉากเซตภายในห้อง
โอ้สวยจังเลยอะโอ้
โอ้นี่สวยจังเลยอ่ะผมชอบฉากมากเลย
นี่ทุกคนครับมีไอออกจากปากผมด้วยอะเนี่ย ทำไมถึงมีไอออกมาได้นะ
และแล้วการถ่ายแบบรวมพลังของพี่เจค พี่เจ และพี่ซองฮุนก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เป็นการถ่ายแบบในการใส่ชุดสูททุกคนเลย มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ผมชอบมากเลยล่ะครับ ทุกคนน่ะก็มาที่นี่ด้วยความตื่นเต้นทั้งนั้นแหละ พวกเรา ENHYPEN น่ะตั้งใจในการเตรียมโชว์ของ Dark Moon มากนะครับ ผมกล้าพูดได้เลยว่าทุกคนเต็มที่กันมาก อย่าลืมคาดหวังผลงานของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ทุกคน และแล้วก็มาถึงคิวถ่ายของพี่ซอนอู
วันหนึ่งจะพบผู้ต้องสงสัย วันหนึ่งจะพบเป้าหมายแล้ว
สายลับซอนอูมาแล้ว พี่ซอนอูกำลังคุยกับใคร และพ็อปที่ใช้ในการถ่ายแบบนั้นคืออะไรกันแน่
ฮัลโหลผมได้ใช้เครื่องดักฟังเป็นไมค์ด้วยล่ะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ผมจะบอกว่าในการถ่ายแบบสายลับของผมนั้นใช้หมวกเยอะมาก ผมไม่เคยเจออุปกรณ์สายลับที่เยอะขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
สวัสดีครับ ผมจองวอนนะครับ ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นคอนเซปต์ที่เอนจี้ชอบที่สุดแล้วละครับ ส่วนอัลบั้ม Dark Moon นั้นเนี่ยเป็นอัลบั้มครั้งแรกที่ออกมาจริงๆเลย ตั้งตารอดูกันได้เลยนะครับ ผมได้ลองใช้นาฬิกาด้วยนะ เพราะว่าความสามารถของผมน่าจะเกี่ยวข้องกับนาฬิกาด้วยนะครับ ก็อินไปกับบทบาท ผมจะได้ลองทำผมสีขาวแบบจาก้าด้วยนะ ก็อย่าลืมไปติดตามชมกันได้นะครับ
การถ่ายแบบเดี่ยวของพี่นิกินั้นมาด้วยสายตาที่เข้มข้น ฉันได้ถือปืนถ่ายรูปไปด้วยอะรูปออกมาดีกว่าที่ฉันคิดอีกแฮะ ฉันหวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะ ฉันเห็นพี่ๆ ENHYPEN หลายคนถ่ายออกมาแล้วก็ดูดีหมดเลย ฉันก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วว่า งานนี้จะออกมาสมบูรณ์แบบมันนะ อัลบั้ม Dark Moon ในครั้งเนี้ยเป็นอัลบั้มแรกที่ทำออกมาใช่ จริงสิ อัลบั้ม One in a Million ครั้งก่อนก็อยู่ในนี้ด้วยละ Criminal Love ยังไงเล่า หวังว่าแฟนคลับ ENHYPEN ทุกคนน่าจะชอบนั่นนะ เฮ้ยไง ขอบใจมากนะ เพื่ออัลบั้ม Dark Moon ฉันทำได้อยู่แล้ว รวมร่างถ่าย unit พี่จองวอน พี่ฮีซึง พี่ซันอู และพี่นิกิ
ครับ เราจะเริ่มถ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวนับหนึ่งนะครับ 1 2 3
นี่นะครับ นี่จะเป็นรูปเซตเมื่อกี้ที่ถ่ายออกมานะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ พอใจตรงไหนไหมครับ ENHYPEN ทุกคนตั้งใจเช็คมอนิเตอร์อย่างละเอียด
โอ้ยผมอยากใส่ชุดนี้ไปงานประกวดรับรางวัลจังเลยอ่ะฮีซึง
ไหนประกวดรับรางวัลที่ไหนมีด้วยเหรอ
บาสลี
จบการถ่ายแบบรวมร่าง unit อย่างมืออาชีพ
ตึงนะปะตึงปะตึง
ENHYPEN เริ่มถ่ายรวมอีกครั้งด้วยบรรยากาศที่คึกคัก
ตึงนะปะตึงปะตึง
เจอปริน เอาปรินไปเจอปริน
สายลับหนุ่มหล่อที่น่าตกใจนั้นมีอยู่จริงๆ กล้องส่องทางไกลชิ้นเดียวก็ทำให้สมาชิกของวงนั้นสนุกสนานกันได้ พี่นิกิเอาหน้าเข้าไปใกล้พี่ฮีซึงเกินไปแล้ว ไอดอลของพวกเรากลายเป็นสายลับได้อย่างไรกัน ทาง ENHYPEN ขอจบการถ่ายรวมไว้เพียงเท่านี้
วันนี้เราถ่ายแจ็คเก็ต Dark Moon เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุก
ว้า
โอ้
คน
วเยี่ยมไปเลย
yes sir
คอนเซปต์นี้น่ะผมหวังว่า ENGENE ทุกคนน่าจะชอบจริงๆนะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่จะได้ออกอัลบั้มแบบนี้จริงๆนะใช่ไหมครับ
โอ้ใช่
อัลบั้มแรกอย่าง Dark Moon ของพวกเรานั้นตั้งใจถ่ายกันมากนะ
ใช่ครับใช่
ใช่ใช่
แล้วก็มีการถ่าย photocard ด้วยนะครับ
ใช่มากเยี่ยมเลย ผมจะบอกว่าอัลบั้มตอนนี้เนี่ยมีเพลงอยู่ในอัลบั้มนี้เยอะ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
มากเลยนะครับ แล้วก็เป็นเพลง unit แรกของพวกเราด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับทุกคนถูก
อันนี้แหละมันเป็นเพลงครั้ง
ใช่
ต้องเลย
แรกของพวกเราเลยนะครับที่มีเป็นเพลง unit นะครับ
ครับ เยี่ยมเลย
อ๋อใช่ครับซึ่งวันนี้เราก็เลยแบ่งเป็น
เออ
unit unit กันไปนะ
ใช่
ใช่ใช่
ครับเพื่อแบ่งกันไปถ่ายนะครับใช่ใช่จริง
ใช่จริงด้วยครับจริงด้วยครับ
เยี่ยม
ก็ฝากติดตามผลงานเพลงด้วยนะครับ
ด้วยครับ ครับ
เอาละค่ายครับทุกคน
โอเคครับฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ
ฝากติดตามผลงานเพลงด้วยนะ
ขอบคุณ
โอเค
บ๊ายบาย
ฮิบ๊ายบายบ๊ายบายครับทุกคน
ลาก่อน อี
ENHYPEN Episode ภูมิใจเสนอ การถ่ายแบบอัลบั้ม Dark Moon ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK